Unbox Vlog ศูนย์ศูนย์เก้า ตอนสั่งทองคำแท้จาก Shopee สวัสดีค่ะ วันนี้พิณจะมา unbox กล่องพัสดุที่มาจากร้านทองนะคะ Lsw Gold แพ็กเกจข้างนอก เป็นเหยื่อของการตลาดค่ะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด และประจวบเหมาะกับที่ทองลงพอดีเลยพิณก็เลยจัดสักหน่อยนะคะ นี่แพ็กเกจที่ห่อข้างนอก สวยงามเรียบร้อย ร้าน LSW นะคะ อยู่ที่ตากสินค่ะ ดาวคะนอง พิณสั่งร้านนี้มานานเป็นร้านแรกเลยที่กล้าสั่งทองผ่านแล้วก็ได้ทุกครั้งเลยค่ะ ระยะเวลาเป็นร่วมมาสักสองปีแล้วมั้งคะที่สั่งกับเจ้านี้ ค่อนข้างมั่นใจแล้วก็เชื่อใจได้ วันนี้เรามา unbox พร้อมๆกันนะคะ ว่าพิณสั่งอะไรมาจึ้ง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 
Wow.
ห้าสี่สามสองหนึ่งอื้อวินี่ค่ะ ทองของเราดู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 สิ่งที่จะได้มาในกล่องนะคะ ก็มีตรงนี้ปิดทับมา แล้วก็เป็นถุงทองค่ะ ดูข้างในกัน ข้างในให้มาคือให้บัตรรับประกันสินค้าแบบนี้นะคะ ก็จะมีเลขที่ใบสั่งซื้อวันที่ซื้อ ลายอะไรลายหัวใจก้านเปียที่พิณซื้อรหัสสินค้านะคะ R สิบสาม น้ำหนักครึ่งสลึงค่ะ ราคาทองนะวันที่พิณซื้อค่ะ ลงไปเกือบพันกว่าบาทอะไม่ถึง สามพันห้าร้อย ค่ะ สามพันสามร้อย สามพันสี่ร้อย เนี่ยแหละค่ะ ถูกกว่าปกติในช่วงนี้เลยนะคะ เอามาดูข้างในกันนะคะ นี่นะคะ ทองอยู่ข้างในค่ะ ทองอยู่ข้างใน นี่ดูพร้อมเพื่อนๆเลยนะคะ เพราะว่าพิณไม่ได้สั่งทองมานานตั้งแต่ทองราคาขึ้นรอบเนี้ยก็ไม่ได้สั่งเลย อุ้ยสวยไหมคะ ใช่เลย นี่ค่ะ ครึ่งสลึงเป็นน้ำหนักที่โอเคอยู่นะคะ เพราะว่าจะมีความแข็งแรงแล้วก็ทน ทนกว่าหนึ่งกรัม เพราะพิณก็เคยซื้อหนึ่งกรัม ใส่นิดใส่หน่อย โอ้โห เหมือนจะนี่ โอ้โห นี่ค่ะ เป็นไงคะ ได้ใส่นิ้วกลางพอดี ครึ่งสลึงก็เป็นราคาที่ซื้อง่ายขายคล่องนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะซื้อได้โดยที่ไม่ต้องรอกว่าจะรอจะเก็บเงิน นี่ค่ะ ลายหัวใจก้านเปีย เป็นหัวใจนะคะ แล้วก็มีเปียรอบๆ สวยเลยนะคะ นี่จากร้านอื่นเนี่ยพิณไม่เคยสั่งนะคะพิณสั่งจากร้านห้างทองลิ้มสุวรรณเนี่ยตลอดทุกครั้งเป็นร้านแรกและร้านเดียวที่ตัดสินใจกล้าสั่งนะคะ ให้ส่งไปรษณีย์ได้พิณสั่งผ่าน Shopee ค่ะ เพราะว่ามีโปรโมชั่น สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะคะ รวมไปถึงมี Facebook ด้วย มีหน้าเพจด้วย มี ไลน์ ด้วย Open Chat สารพัดเลยค่ะ ก็จะมีโปรโมชั่นบอกว่าเป็นอะไรอะไรนะคะ สนใจก็ติดตามได้ แอดไลน์เข้าไปได้นะคะ ตามนี้ อันนี้เป็นของการันตีว่าได้ทองจริงนะคะ สั่งเนี่ยน้ำหนักมากกว่านี้ก็เคยสั่งนะคะ ครึ่งสลึงลายหัวใจเปีย จบแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ